ถ้าใครที่เคยไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเห็นว่าบ้านเมืองเขาดูสะอาดตาบริเวณถนนตามทางเดินนะคะ ก็จะไม่มีพวกเศษขยะที่ถูกทิ้งไว้ สาเหตุนะคะที่ทำให้ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ไม่มีขยะบนท้องถนนนะคะ ก็อาจจะมาจากสองสาเหตุนี้ค่ะ เหตุผลแรกก็คือประเทศญี่ปุ่นเขาจะไม่มีวัฒนธรรมที่เดินไปกินไป ก็เลยทำให้นะคะไม่มีขยะที่ถูกทิ้งบนท้องถนนนั่นเองเหตุผลที่สองนะคะก็ประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาจะมีวัฒนธรรมในการคัดแยกขยะนะคะ日本ではゴミの分別をしています。日本ではゴミの分別をしていますที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะมีการคัดแยกขยะนั่นเองนะคะคำว่าโกมิโนบุนเบสึโกมิโนบุนเบสึก็คือการคัดแยกขยะนั่นเองคำว่าโกมิโกมิก็คือขยะคำว่าบุนเบสึบุนเบสึก็คือการคัดแยกนะคะ ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ละที่เขาก็จะมีเขาจะมีปฏิทินระบุว่าขยะแต่ละประเภทนะจะมีรถมาเก็บที่จุดทิ้งขยะวันไหนบ้าง เขาก็จะอ้างอิงตามปฏิทินนั้นนะคะ แล้วก็เขาก็จะนำขยะแต่ละประเภทนะคะ เอาไปทิ้งที่จุดทิ้งขยะคำว่าจุดทิ้งขยะ จุดทิ้งขยะในภาษาญี่ปุ่นก็คือโกมิซุเตบะโกมิซุเตบะโกมิซุเตบะก็คือจุดทิ้งขยะคำว่าโกมิโกมิก็คือขยะซุเตบะซุเตบะก็คือสถานที่สำหรับทิ้งนั่นเองนะคะโกมิซุเตบะโกมิซุเตบะก็คือสถานที่สำหรับทิ้งขยะนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับขยะแต่ละประเภทเป็นภาษาญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ แต่ละท้องที่นะคะของญี่ปุ่นอาจจะแบ่งแยกประเภทของขยะที่ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักประเภทของขยะคร่าวๆกันค่ะ ประเภทแรกก็คือโมเอรุโกมิโมเอรุโกมิก็คือขยะเผาได้นะคะ ขยะเผาได้คือพวกขยะที่ติดไฟสามารถที่จะเผาได้นั่นเองโมเอรุโกมิโมเอรุโกมิโมเอรุโมเอรุก็คือเผาได้หรือว่าติดไฟได้นั่นเองโกมิโกมิก็คือขยะโมเอรุโกมินะคะโมเอรุโกมิก็คือขยะที่เผาได้นั่นเอง ประเภทที่สองโมเอไนโกมิโมเอไนโกมินะคะโมเอไนโกมิก็คือขยะที่เผาไม่ได้ มาดูขยะที่เป็นประเภทขวดแก้วกันบ้างนะคะ ขวดแก้วภาษาญี่ปุ่นก็คือบิง บิง ขยะที่เป็นขวดพลาสติก ขวดพลาสติกในภาษาญี่ปุ่นก็คือเพตโตโบรุโต เพตโตโบรุโต เพตโตโบรุโต ถัดไปก็ขยะที่เป็นพวกกระป๋อง กระป๋องนะคะก็คือคัง คัง คัง กระป๋อง มาจากคำว่า can C A N นะคะ ที่แปลว่ากระป๋องในภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าคัง คัง คัง กระป๋องนะคะ ต่อไปขยะที่เป็นพวกโลหะ โลหะนะคะคำว่าโลหะในภาษาญี่ปุ่นก็คือคินโซกุ คินโซกุ คินโซกุนะคะ คินโซกุก็คืออ่าโลหะนะคะ ดังนั้นกลุ่มนี้ก็คือขยะที่เป็นพวกโลหะนั่นเอง คินโซกุ ขยะกลุ่มต่อไปก็คือพวกขยะขยะสดนะคะ ขยะสดพวกเศษอาหารคำว่าขยะสดก็คือ นามาโกมิ นามาโกมิ นามาโกมินะคะ นามะ นามะก็คือสดนั่นเองนะคะ โกมิ โกมิก็คือขยะ นามาโกมิ นามาโกมิก็คือขยะสดนั่นเองนะคะ เวลานึกถึงคำนี้นะเซจะนึกถึงเบียร์สด เพราะว่ามันสามารถเอาคำมาประยุกต์กันได้นะคะ ถ้าเบียร์สดก็คือนามาบีรุ นามาบีรุนะคะ เบียร์สด ขยะสดก็คือนามาโกมิ นามาโกมินะคะ คำว่านามาแปลว่าสดนะคะ ถ้าเราจำแบบขยะประเภทนี้ไม่ได้ก็ให้นึกถึงเบียร์สดเข้าไว้นะคะ มันสามารถเอามาประยุกต์ใช้กันได้ นามาบีรุนะเบียร์สด นามาโกมิ นามาโกมิก็คือขยะสดนั่นเอง ต่อไปถ้าเป็นขยะชิ้นใหญ่นะคะ อย่างเช่นพวกเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบว่าใช้ไม่ได้แล้ว อย่างเช่นตู้เย็น ทีวีนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นขยะชิ้นใหญ่ก็จะเรียกว่าโซไดโกมิ โซไดโกมิ โซไดโกมิ โซได โซไดก็คือขนาดใหญ่ โกมิก็คือขยะ โซไดโกมิก็คือขยะขนาดใหญ่หรือว่าขยะที่มีชิ้นใหญ่นั่นเอง ซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ขยะกลุ่มนี้นะคะ เวลาจะทิ้งก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นแล้วก็วัฒนธรรมญี่ปุ่นน่าดูมาฝากเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย